ครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีท่านผู้ชม ที่รักทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมก็ จะมานะครับ ซ่อม power amp นะครับตัวนี้เป็น power amp ไว้ฟังเวลาทำงานนะครับก็ ใช้งานมานานนะครับก็สวิตช์ตัวนี้นะครับ มัน ข้างในมันผุเป็นสนิมนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ สปริงนะครับ สองตัวนี้นะครับมันผุเป็นสนิมหมดเลยนะครับ พอเปิดไปมันก็เด้งออกมานะครับทำให้สวิตช์เสียนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์สีออกจะเป็นเขียวๆฟ้าๆนะครับ ก็ วันนี้จะมาทำการเปลี่ยนสวิตช์ใหม่นะครับ สวิตช์ผมก็ได้สั่งมานะครับ ก็สั่งมาหลายตัวนะครับก็ ไว้ใช้งานเองนะครับไว้เปลี่ยนใช้งานหรือซ่อมเองนะครับก็ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็จะขอทำความสะอาด ทำความสะอาดเป่าฝุ่นเล็กน้อยนะครับเพราะว่า มันมีฝุ่นเกาะนะครับก็จะ เป่าและทำความสะอาดนะครับ อันนี้เป็น power amp ที่ ประกอบขึ้นเองนะครับก็ ตอนนี้ก็สวิตช์ก็พังนะครับก็จะทำการเปลี่ยนสวิตช์นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการ แงะเอาสวิตช์ตัวนี้ออกมานะครับเดี๋ยวผมจะแงะออกมาเลยนะครับก็การซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับถอดปลั๊กเพื่อความปลอดภัยนะครับออกด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะแงะออกมาเลยครับ อันนี้ก็ได้แงะออกมาแล้วนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะใช้หัวแรงนะครับ ในการบัดกรีออกแต่หัวแรงตัวนี้นะครับก็ใช้งานมานานนะครับ หัวเริ่มจะกร่อนนะครับเพราะว่าเหลือบางๆครับจะจะหลุดจะหักแล้ว ผมก็ได้ซื้อหัวแรงตัวใหม่มาแล้วก็จะทำการเทสในตัวเลยนะครับ อันนี้อันนี้เป็นหัวแรงที่เบิกมาใหม่นะครับ ก็ เราก็จะบัดกรีนะครับเอาสวิตช์ตัวนี้ออกมาเลยนะครับ การบัดกรีก็เรา ก็จะติดตั้ง ไปในลักษณะเดิมของ ของเก่าครับของเก่าอยู่ตำแหน่งไหนแล้วก็ติดตั้งไป ตามตำแหน่งของมันเลยนะครับอันนี้ก็ จะอยู่ในตำแหน่งลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะติดตั้งไปตามเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเรากลัวลืมก็ เราก็บัดกรีไปทีละสองสายนะให้ตำแหน่งอยู่ที่เดิมของมันนะครับจะได้ไม่เพี้ยนจาก ตัวเก่านะครับ ครับ อันนี้ก็ได้เปลี่ยนนะครับ ก็บัตรกีเข้าไปเรียบร้อยนะครับ อันนี้ตัวเก่าจะเป็นสีนี้นะครับ เราก็ใช้สวิตช์ สี่ขาเหมือนกันนะครับ ก็จะประกอบเข้าไปเลยนะครับ บัตรกีเสร็จแล้ว ครับ ตอนนี้ก็ได้ติดตั้งเข้าไปสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เข้าสู่ตำแหน่งเดิมของเขานะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะทำเป็นสเตอริโอนะครับ อันนี้เป็นโมโนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะทำเป็นสเตอริโอสองข้างเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ ใช้เป็น โมโนไปก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับซิงค์ซิงค์ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับฝั่งนี้ แล้วก็ ตัว MOSFET ตัวนี้จะเป็นตัวถังอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นซิงค์สีขาวนะครับ ส่วน MOSFET คู่นี้ก็จะเป็น รูปร่างคล้ายๆจานบินนะครับ จะต่างกับตัวนี้ครับ เดี๋ยวจะทำเป็น ถ้ามีเวลาจะทำเป็นลูกผสมนะครับ ระหว่าง ตัวถังแบบนี้กับตัวถังแบบนี้ให้ดูนะครับ ว่าคุณภาพเสียงจะเป็นแบบไหน อันนี้ก็ได้ติดตั้งสวิตช์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ จะลองจะลองเปิดดูนะครับ ปิด volume ก่อน ปิด volume ให้สุดแล้วก็เปิดดู โอเคครับ ใช้ได้ครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบ สัญญาณเข้าดูนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอาลำโพงนะครับมาต่อ เข้ากับ ตัว power amp ตัวนี้นะครับ ที่เราได้เปลี่ยนสวิตช์ไปนะครับ แล้วก็ต่อสายสัญญาณเข้านะครับ แล้วก็ทำการปิดวอลลุ่มเปิดสวิตช์นะครับ ก็เร่งนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เราแตะดูเนี่ย โหสัญญาณเข้าแล้วครับ ก็เป็นอันโอเคใช้ได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็จะขอเทสเสียงดนตรีให้ฟังเลยนะครับ ลดเสียงครับ เปิดเสียง ก็ เป็นยังไงบ้างครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ สำหรับใครบางคนนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย